เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
เริ่มต้นกันที่บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้าไทยต่อเนื่องเป็นวันที่2ค่ะ เจ้าหน้าที่โรงแรมมารอรับกันคึกคัก บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่ช่วงเช้าก็พบว่ามีผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยกันเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเป็นวันที่2กันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่รัฐบาลออกประกาศเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจาก 63 ประเทศ สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว ซึ่งทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยนางสาวชนิดาเจ้าหน้าที่โรงแรม Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทซึ่งมารอรับนักท่องเที่ยวเปิดเผยค่ะว่านักท่องเที่ยวที่มาพักที่โรงแรมมาจากหลายประเทศเช่นออสเตรเลียและอเมริกาซึ่งต้องทำการ booking หรือจองที่พักล่วงหน้าเมื่อเดินทางมาถึงที่สนามบินต้องปฏิบัติตามมาตรการของกรมควบคุมโรคและขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองรถที่มารับต้องมีการลงทะเบียนมีเอกสารส่งตัวจากสนามบินไปจุดเช็คอินที่โรงแรมเมื่อไปถึงโรงแรมจะต้องทำการสวอปตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR และรอจนกว่าจะทราบผลจึงสามารถไปท่องเที่ยวได้กรณีพบเชื้อนะคะผู้โดยสารมีการทำประกันชีวิตไว้อยู่แล้ว ทางโรงแรมก็จะส่งไปรักษาตัวกับโรงพยาบาลที่ได้มีการติดต่อเอาไว้แล้วโดยขั้นตอนทุกอย่างจนถึงตอนนี้ยังเรียบร้อยดีค่ะและจากการได้พูดคุยกับผู้โดยสารชาวไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับประเทศมาเจอครอบครัวแม้ขั้นตอนทางเอกสารจะยุ่งยากอยู่บ้างก็ตามส่วนสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนั้นบางคนก็ยอมรับว่ายังกังวลค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะประธานวิปฝ่ายค้านรับยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปชงแก้มาตรา 112 รอหัวหน้าพรรคหาข้อสรุปก่อน นายสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้ว่าจะเน้นพูดคุยในเรื่องของการทำงานที่ผ่านมาว่าจะต้องมีการปรับหรือแก้ไขอะไรเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการประชุมสภาสมัยนี้ให้เกิดประโยชน์นอกจากนี้จะมีการพูดคุยถึงวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในแต่ละสัปดาห์ด้วยส่วนกรณีการเตรียมยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมตินั้นคงต้องรอให้มีการหารือกันในระดับหัวหน้าพรรคเสร็จสิ้นก่อนถึงจะกำหนดกรอบได้ว่าจะมีการอภิปรายในประเด็นใดบ้างเช่นเดียวกันกับการเสนอญัตติเพื่อแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 คงต้องมีการหารือระดับหัวหน้าพรรคให้เสร็จสิ้นก่อน ส่วนของพรรคเพื่อไทยจะออกมาในรูปแบบใดคงต้องรอดูความเห็นของพรรคร่วมฝ่ายค้านประกอบด้วย และต้องรอให้นายชัยเกษมนิติสิริ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยเป็นผู้ชี้แจงทิศทางของพรรคเพื่อไทยค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายสุทินกล่าวถึงกระแสข่าวที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไม่ลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าส่วนตัวไม่ขอออกความคิดเห็นเนื่องจากพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่มีมติว่าส่งผู้สมัครผู้ว่ากทมหรือไม่ในขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ที่เคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ลงในนามอิสระไม่ได้ลงในนามของพรรคจึงไม่ทราบว่ากระแสข่าวดังกล่าวจะมีผลต่อใครหรือไม่ค่ะ ปิดท้ายกันที่ลูกเกดผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ขอเลื่อนตำรวจส่งตัวพร้อมสำนวนให้อัยการเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน วันนี้ที่กองบังคับการปอท.นะคะตามที่ร้อยตำรวจเอกฐานันดรสาสูงเนินรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปอท.ออกหมายเรียกให้นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกดผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 แกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยผู้ประสานงานม็อบราษฎรมาพบเพื่อส่งตัวพร้อมสำนวนให้อัยการในข้อกล่าวหาความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 ตามที่นายนพดลพรหมภาสิทธิ์เลขากลุ่มสชอ.แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เบื้องต้นค่ะร้อยตำรวจเอกฐานันดรแจ้งว่านางสาวชนทิชา ได้มีการแจ้งว่าติดภารกิจจึงขอเลื่อนนัดเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายนโดยให้ไปเจอกันที่สำนักงานอัยการรัชดาเลย จบการเสนอข่าว 12:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.